นายอำนาจ จันทร์พางาม ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนคณะราษฎร์บำรุงปทุมธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาปทุมธานี ผลการพัฒนางานตามข้อตกลง การปฏิบัติงานและผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ได้ดำเนินการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่งในด้านต่างๆอย่างรอบด้าน ทั้งการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ การบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์และนวัตกรรม การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย การพัฒนาตนเองและวิชาชีพด้วยกระบวนการต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้และคุณภาพของผู้เรียน โดยจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาที่มุ่งพัฒนาการเรียนรู้และคุณภาพของผู้เรียน โดยกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ กลยุทธ์ ที่ส่งเสริมคุณภาพของผู้เรียน มีการกำหนดเป้าหมายความสำเร็จ เพื่อให้สถานศึกษามีทิศทางการดำเนินงานที่ชัดเจน จากการดำเนินงานส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงกว่าเป้าหมายตามที่สถานศึกษากำหนด มีการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โดยมีการดำเนินการส่งเสริมกระบวนการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง จัดให้มีหลักสูตรสถานศึกษาที่มีองค์ประกอบครบถ้วน มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม การนำหลักสูตรไปใช้ การประชุมพัฒนาหลักสูตร เพื่อทบทวนผลการใช้หลักสูตร โดยมีการประเมินการใช้หลักสูตรจากทุกภาคส่วน และนำผลการประเมิน มาสู่การปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน ชุมชน สังคม และการเปลี่ยนแปลงของโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จากการดำเนินงานส่งผลให้สถานศึกษามีหลักสูตรสถานศึกษาที่หลากหลาย ครอบคลุม ตอบสนองความต้องการของผู้เรียน ชุมชน และสังคม มีการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน โดยส่งเสริมให้ครูจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ มีการกำหนดเป้าหมาย การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูวิเคราะห์ มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด โดยมีกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย สอดคล้องกับบริบทและศักยภาพของผู้เรียน มีการเลือกใช้สื่อและแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอก ในการส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียน ตลอดจนมีการเลือกใช้วิธีการวัดผลและประเมินผลอย่างหลากหลาย โดยคำนึงถึงธรรมชาติของวิชาและศักยภาพของผู้เรียน จากการดำเนินงานส่งผลให้ครูทุกคนมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ โดยมีการดำเนินการส่งเสริมให้ครูนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนรู้อย่างหลากหลาย สอดคล้องกับธรรมชาติของวิชาและศักยภาพของผู้เรียน ส่งเสริมให้ครูและผู้เรียนมีทักษะทางเทคโนโลยีอย่างรอบด้าน สามารถประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ นอกจากนี้ยังให้การสนับสนุนความพร้อมของอุปกรณ์ สื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีภายในห้องเรียนให้มีประสิทธิภาพ มีความพร้อม และเพียงพอต่อการใช้งาน จากการดำเนินงานส่งผลให้ครูใช้สื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผล การจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โดยมีการจัดโครงการพัฒนาระบบนิเทศการเรียนการสอนในสถานศึกษา ภายใต้กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อนำผลการนิเทศมาใช้ในการส่งเสริม แก้ปัญหา และพัฒนาผู้เรียน นอกจากนี้มีการส่งเสริมให้สถานศึกษาดำเนินการอย่างเป็นระบบด้วยกระบวนการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาที่ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม ผลการดำเนินงานตามมาตรฐาน และจัดให้มีการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา เพื่อสะท้อนผลลัพธ์การดำเนินงาน นำไปสู่การปรับปรุงและพัฒนาสถานศึกษาให้ดีขึ้น จากการดำเนินงานส่งผลให้ครูทุกคนได้รับการนิเทศการจัดการเรียนรู้ทุกภาคเรียน และมีผลการประเมินตนเองของสถานศึกษาในระดับยอดเยี่ยม มีการศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา โดยมีการนำผลลัพธ์ที่ได้จากการขับเคลื่อนสถานศึกษาในแต่ละปี มาประชุมเพื่อทบทวน และปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ตลอดจนการจัดให้มีโครงการ กิจกรรมที่ช่วยส่งเสริม และแก้ปัญหาเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และยกระดับคุณภาพการศึกษา สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โดยบริหารจัดการสถานศึกษาภายใต้กฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างเป็นระบบ และถูกต้องตามหลักกฎหมาย เช่น พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง แก้ไขเพิ่มเติมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตลอดจนการใช้หลักธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้วยความโปร่งใสและเป็นธรรม มีการบริหารกิจการผู้เรียน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน โดยส่งเสริมให้มีการดำเนินการตามโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ซึ่งมุ่งเน้นการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ให้เป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด ผ่านการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย อาทิ ค่ายจิตสำนึกรักความเป็นไทย ค่ายอดเปรี้ยวไว้กินหวาน ค่ายพุทธบุตร เป็นต้น รวมทั้งการจัดโครงการประชาธิปไตยในโรงเรียน เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียน ปฏิบัติตน สอดคล้องกับการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยส่งเสริมให้โรงเรียนดำเนินโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ และต่อเนื่องตามกระบวนการ มีการรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล การเยี่ยมบ้าน การคัดกรองนักเรียน และการประเมินความเสี่ยง มีมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาของนักเรียนทุกคน สาม การบริหารการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร โดยมีการกำหนดกลยุทธ์ เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก ในการริเริ่มพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา และคุณภาพผู้เรียน มีแผนปฏิบัติการ สอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์ และความคุ้มค่า มีการนำไปปฏิบัติจริง บรรลุผลตามเป้าหมาย จากการดำเนินงาน ส่งผลให้สถานศึกษา มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาระยะกลาง สี่ ปี แผนปฏิบัติการประจำปี และระบบบริหารคุณภาพ เค พี เอส Square Model มีการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา โดยมีการริเริ่ม พัฒนา สร้างหรือนำนวัตกรรม เทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริม สนับสนุน สร้างการมีส่วนร่วมในการบริหาร การเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน สี่ การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ โดยมีการประสานความร่วมมือกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ชุมชน และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ตลอดจนองค์กรภายนอก เพื่อเป็นเครือข่ายความร่วมมือในการสนับสนุนการดำเนินงานของสถานศึกษา จากการดำเนินงานส่งผลให้สถานศึกษาได้รับการสนับสนุนในด้านต่างๆ ทั้งความร่วมมือทางวิชาการ การส่งเสริมสวัสดิภาพของผู้เรียน ทุนการศึกษา และทรัพยากรทางการศึกษาต่างๆ การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยมีการส่งเสริมให้มีการดำเนินงานในส่วนต่างๆ ของสถานศึกษา ตลอดจนการนำเทคโนโลยีเข้ามามีส่วนร่วมในการสนับสนุน ให้การปฏิบัติงานมีประสิทธิภาพ และสามารถเรียกใช้ข้อมูลสารสนเทศได้อย่างสะดวกรวดเร็ว ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ โดยมีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และรอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา โดยมีการนำความรู้ ทักษะ และนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการปฏิบัติจริง มีการติดตาม ประเมินผล รายงานผลการใช้นวัตกรรมการบริหาร และนำผลไปปรับปรุง ผลการปฏิบัติงานตามประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นที่หนึ่ง ระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ด้วยการบริหารงานคุณภาพ เค พี เอส Square Model จากสภาพปัญหาพบว่าบุคลากรในสถานศึกษาขาดความตระหนัก ความรู้ความเข้าใจในการประกันคุณภาพการศึกษา และขาดความเชื่อมโยงของการทำงานอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง รวมทั้งไม่มีการนำข้อมูลย้อนกลับมาใช้ในการพัฒนางานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ด้วยเหตุนี้จึงนำไปสู่การพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาด้วยระบบการบริหารคุณภาพ เค พี เอส Square Model เพื่อส่งเสริมให้ครู บุคลากร และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อน การประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ตลอดจนมีการนำข้อมูลย้อนกลับไปใช้ในการพัฒนางาน จากการดำเนินงานตามประเด็นท้าทาย ส่งผลให้โรงเรียนมีระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ด้วยระบบการบริหารคุณภาพ เค พี เอส Square Model โดยส่งผลให้ได้รับรางวัล ไอ คิว เอ Award ระดับดีเด่น ประเด็นที่สอง แนวทางการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียนคณะราษฎร์บำรุงปทุมธานี จากความสำคัญในการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษาที่ส่งเสริมให้การจัดการเรียนรู้ของครูและผู้เรียนมีประสิทธิภาพ เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ เสริมสร้างบรรยากาศเชิงบวก และสวัสดิภาพของผู้เรียน จึงนำไปสู่การกำหนดแนวทางการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียนคณะราษฎร์บำรุงปทุมธานี จากการดำเนินงานตามประเด็นท้าทาย มีผลการดำเนินงานด้านการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน ดังนี้ หนึ่ง ปรับปรุงใต้ถุนอาคารอเนกประสงค์ อาคาร ห้า สอง ห้อง Hybrid Learning Classroom สาม ปรับปรุงห้องเรียน English Program สี่ ปรับปรุงห้องเรียน Mini English Program ห้า ปรับปรุงทางเดินเชื่อมอาคาร สอง ไปยังอาคาร เจ็ด หก ปรับปรุงทางเดินเชื่อมอาคาร สาม ไปยังอาคาร สี่ และอาคาร เจ็ด เจ็ด ปรับปรุงทางเข้ารั้วโรงเรียน และมณฑปพระพุทธรูปประจำโรงเรียน แปด ปรับปรุงห้องประชุมฉลองขวัญ King of Siam Auditorium เก้า ปรับปรุงห้องพักครูคณิตศาสตร์ สิบ ป้ายนิเทศ ป้ายอาคาร ป้ายแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ในการสร้างแรงบันดาลใจ จากการดำเนินงาน ส่งผลให้โรงเรียนมีห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ และแหล่งเรียนรู้ที่ทันสมัย ตอบสนองการจัดการเรียนรู้ของครู และการใช้งานของผู้เรียน มีความสะดวก ปลอดภัย เพียงพอ และครอบคลุมต่อการใช้งานของครู และผู้เรียนในสถานศึกษา โรงเรียนคณะราษฎร์บำรุงปทุมธานี มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ทางวิชาการ ทักษะ สมรรถนะ และคุณธรรมจริยธรรมอย่างรอบด้าน โดยพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปอย่างมีคุณภาพ และจัดการเรียนรู้ที่มีมาตรฐาน มุ่งเกิดประสิทธิผล เพื่อให้ผู้เรียน เรียนดี มีความสุข และมีศักยภาพเป็นพลโลกต่อไป